คำฟ้องคำให้การที่เราได้ยื่นต่อศาลไปแล้วเนี่ยหากเราต้องการแก้ไขเพิ่มเติมสามารถทำได้ไหมมีหลักเกณฑ์ขั้นตอนวิธีการยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw ก็กลับมาอยู่ในช่วงของ Lawyer Tip เทคนิคทนายความที่จะเอาสาระน่ารู้ข้อกฎหมายแล้วก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการทำงานมาแบ่งปันให้เพื่อนรับชมกันวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เราจะต้องเจอกันบ่อยๆนะครับก็คือการแก้ไขคำฟ้องคำให้การ ธรรมดาแล้วนะครับในคดีแพ่งคำฟ้องและคำให้การเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าในการพิจารณาคดีของศาลศาลจะต้องกำหนดประเด็นข้อพิพาทตามคำฟ้องคำให้การแล้วการนำสืบพยานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องนำสืบไปตามคำฟ้องคำให้การของตนเองหากนำสืบนอกคำฟ้องนอกคำให้การนอกเหนือประเด็นตามคำคู่ความก็เป็นการนำสืบที่ไม่อาจรับฟังได้ถึงแม้ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้คำคู่ความนั้นเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่ความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอหรือบางครั้งเราอาจจะได้ข้อเท็จจริงได้หลักฐานได้ข้อมูลใหม่ๆมาเพิ่มเติมระหว่างการดำเนินการพิจารณาการไกล่เกลี่ยการหมายเรียกเอกสารหลักฐานต่างๆมาข้อมูลที่เราใช้ประกอบคำให้การหรือคำฟ้องทีแรกอาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็อาจมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราพบบ่อยนะครับก็คือกรณีที่เรารับคดีต่อมาจากทนายความท่านอื่นนะครับทนายความท่านอื่นเป็นคนทำคำฟ้องมาตั้งแต่ต้นทนายความท่านอื่นเป็นคนทำคำให้การมาตั้งแต่ต้นต่อมามีการเปลี่ยนทนายความเราเข้าไปรับงานต่อเนี่ยนะครับก็อาจจะมีคำฟ้องคำให้การที่เราอาจจะยังไม่เห็นด้วยกับเขาในบางประเด็นมีความจำเป็นจะต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำฟ้องหรือคำให้การ แบบนี้เราสามารถทำได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่ากฎหมายอนุญาตให้คู่ความเนี่ยแก้ไขคำฟ้องคำให้การได้ภายในกรอบระยะเวลาขั้นตอนและวิธีการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา179ครับแล้วเราจะขอแก้ไขอะไรในคำฟ้องได้บ้างล่ะครับแก้ไขได้หลากหลายมากๆเลยถ้าไม่เข้าข้อห้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรายละเอียดเกี่ยวกับวันเกิดเหตุสถานที่เกิดเหตุชื่อบุคคลที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนลดจำนวนหรือเพิ่มราคาทุนทรัพย์พิพาทให้มากขึ้นหรือน้อยลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับสละข้อหาตามคำฟ้องแต่บางข้อแก้ไขข้อต่อสู้ในคำให้การแก้ไขคำที่พิมพ์ผิดตกหล่นนะครับทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา179ใช้คำว่าหมายความรวมถึงก็หมายความว่าในการแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การเนี่ยไม่ได้จำกัดแค่3อย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเรามีความจำเป็นต้องแก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนถ้าแก้ไขเพิ่มเติมแล้วจะส่งผลดีกับเราในการแก้ข้อผิดพลาดป้องกันความเข้าใจผิดเนี่ยเราก็สามารถแก้ได้หมดเลยนะครับแล้วอะไรบ้างล่ะที่มันต้องห้ามไม่สามารถขอแก้ได้ข้อแรกเลยนะครับคำฟ้องเดิมกับคำฟ้องใหม่เนี่ยเป็นคนละเรื่องกันทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 179 วรรค 3เนี่ยเขาบอกว่าในการแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องเนี่ยคำฟ้องของเดิมกับคำฟ้องของใหม่เนี่ยต้องเกี่ยวข้องพอที่จะรวมการพิจารณาเข้าด้วยกันได้นะครับไม่ใช่เอาฟ้องอีกเรื่องนึงมาแก้เป็นอีกคดีนี้เอาฟ้องเรื่องอื่นเลยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มารวมกันเป็นอีกคดีหนึ่งมันก็จะยุ่งยากก็กฎหมายไม่ให้ทำอย่างนั้นได้นะครับแต่อันนี้ไม่รวมถึงคำให้การนะครับคำให้การเนี่ยแก้ไขเพิ่มเติมได้โดยที่อาจจะเปลี่ยนเนื้อหาไปเลยเป็นคนละเรื่องกับคำให้การเดิมไปเลยไม่จำเป็นจะต้องผูกพันเหมือนคำฟ้องเดิมที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกันนะครับเพียงพอที่จะรวมการพิจารณาด้วยกันได้แต่แน่นอนว่าการแก้ไขคำให้การจากซ้ายไปขวาจากไม่ตรงกันเลยแบบนี้ก็อาจจะกระทบกับความน่าเชื่อถือซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกับการทำได้หรือไม่ได้นะครับต่อมาก็คือเป็นการเพิ่มเติมข้อกล่าวหาเข้ามาในคำฟ้องไม่ใช่เป็นการแก้หรือเปลี่ยนแปลงข้อหาเดิมนะครับอย่างอันนี้ก็คล้ายๆกับอันแรกนะครับก็คือกฎหมายเนี่ย179 วรรค 2เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าการแก้ข้อหาเดิมคำฟ้องแก้ข้อหาเดิมเนี่ยทำได้แต่ไม่ใช่เพิ่มข้อหาใหม่เข้ามาเลยแต่เดิมฟ้องละเมิดแก้ข้อหาเข้ามาเป็นเรื่องผิดสัญญาเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่งไอ้แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับต่อมาที่ถูกถามเข้ามาบ่อยก็คือว่าเอ๊ะสามารถแก้ไขคำฟ้องเพิ่มตัวโจทก์เข้ามาในคดีอีกคนหนึ่งได้ไหมเอ๊ะเพิ่มจำเลยเข้ามาในคดีได้ไหมก็ต้องบอกว่าไม่สามารถทำได้นะครับการแก้ไขคำฟ้องเนี่ยจะไปเพิ่มตัวคู่ความไม่ได้การจะเพิ่มตัวคู่ความก็ต้องไปดูเรื่องการร้องสอดนะครับว่ามีการร้องสอดให้เรียกคนนู้นเข้ามาให้เข้ามาเป็นจำเลยร่วมหรือเป็นโจทก์ร่วมนะครับขอให้ศาลเรียกเข้ามาแต่ไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องเพื่อเรียกคนอื่นเข้ามาเป็นจำเลยร่วมได้นะครับหรือแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเพื่อเพิ่มตัวโจทก์ได้ข้อที่4คือฟ้องจำเลยผิดคนตั้งแต่ต้นอันนี้ไปแก้ให้ถูกไม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะฟ้องบริษัทกแต่ไปยื่นฟ้องผิดเป็นบริษัทขอแบบนี้เราจะไปเปลี่ยนว่าขอแก้ไขฟ้องใหม่ฟ้องผิดขอไปเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทกแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราฟ้องถูกคนอยู่แล้วแต่พิมพ์ชื่อผิดอันนี้แก้ได้เช่นตั้งใจจะฟ้องบริษัทกแต่พิมพ์ชื่อตกคอควายไปตัวนึงแบบนี้ก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมให้มันถูกต้องได้ ต่อมาข้อที่5คือถ้าเราไม่มีอำนาจฟ้องในแต่ต้นเนี่ยจะไปขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องให้มีอำนาจฟ้องอันนี้ก็ไม่ได้นะครับตามตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4181/2533 นะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปแก้ข้อบกพร่องหรืออาจจะต้องยื่นฟ้องเข้ามาใหม่แล้วไอการยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเนี่ยต้องยื่นเวลาไหนล่ะครับกฎหมายก็แบ่งระยะเวลาในการยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องออกเป็น2ช่วงนะครับก็คือในกรณีที่มีการชี้2สถานเนี่ยก็ต้องยื่นก่อนวันชี้2สถานถ้าไม่มีการชี้2สถานเนี่ยก็ต้องยื่นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า7วันทำไมกฎหมายถึงวางหลักอย่างนี้นะครับเพราะว่าในวันนัดชี้2สถานเนี่ยก็จะมีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทกันใครนำสืบก่อนใครนำสืบหลังซึ่งในวันนั้นเนี่ยศาลก็จะมีการพิจารณาคำฟ้องคำให้การแล้วนะครับถ้าปล่อยให้มาแก้ไขที่หลังได้โดยไม่มีหลักเกณฑ์เนี่ยไอ้ที่ชี้2สถานไว้ไอ้ที่กำหนดประเด็นไว้มันก็อาจจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับส่วนในการแก้ก่อนสืบพยานก็ชัดเจนนะครับก็คือมันจะสืบพยานกันอยู่แล้วถ้าสืบไปแล้วค่อยแก้เนี่ยมันก็คงยุ่งน่าดูเลยใช่ไหมครับดังนั้นจำไว้ง่ายๆว่ายื่นก็ยื่นก่อนวันชี้2สถานนะครับถ้าไม่มีชี้2สถานก็ยื่นก่อนสืบพยานไม่น้อยกว่า7วันนะครับยกเว้นนะครับ ถ้ามันเลยกำหนดไปแล้วแต่หากมีเหตุดังต่อไปเนี่ยก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับก็คือเป็นการแก้ไขในเรื่องเล็กน้อยแก้ไขคำผิดตัวเลขผิดคำผิดตกตกหล่นหล่นนิดๆน้อยๆไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรนะครับหรือมีเหตุจำเป็นหรือเหตุสมควรที่ไม่สามารถยื่นก่อนนั้นได้นะครับเช่นมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใหม่ซึ่งทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนไปจึงจำเป็นต้องปรับแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การต่อมาก็คือเป็นการแก้ไขเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับข้อกฎหมายบางข้อเนี่ยเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนถึงเราไม่หยิบยกมาในคำฟ้องคำให้การศาลก็สามารถหยิบยกมาได้เองอยู่แล้วแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถเอามาเป็นเหตุขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การได้นะครับทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 180 ครับการยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การเนี่ยจำไว้ว่าจะต้องมีการส่งสำเนาอยู่เสมอนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบหรือเกี่ยวเนื่องกับฝ่ายตรงข้ามดังนั้นเวลาเราทำคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องหรือคำให้การเนี่ยก็ต้องมีสำเนาอย่างน้อย1ชุดนะครับให้คู่กรณีฝ่ายตรงข้ามสำหรับตรวจสอบ แล้วก็ต้องให้โอกาสเขาคัดค้านยกเว้นว่าเป็นการแก้ไขในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหากเป็นการแก้ไขเยอะรายละเอียดเยอะนะครับศาลเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆสั่งให้เขาแก้ได้เลยต้องสอบถามฝ่ายตรงข้ามก่อนว่าจะคัดค้านหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามคัดค้านแล้วเนี่ยศาลจะให้หรือไม่ให้ก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 181 ส่วนในกรณีที่เราเป็นฝ่ายถูกฝ่ายตรงข้ามยื่นคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การเนี่ยเราควรจะคัดค้านไหมก็ต้องดูว่าเป็นการแก้ไขเยอะทำให้เราเสียเปรียบหรือเปล่าเป็นการตั้งประเด็นขึ้นมาใหม่ทำให้เราทำงานยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าเราหลงต่อสู้ไปตามอีกข้อหนึ่งที่เขาบรรยายมาแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเป็นการแก้ไขเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ข้อความมันชัดเจนขึ้นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อรูปคดีโดยรวมเราก็ไม่ควรคัดค้านแต่ถ้าดูแล้วเป็นการเปลี่ยนประเด็นสร้างประเด็นขึ้นใหม่ทำให้เรายุ่งยากขึ้นเสียเปรียบขึ้นในการต่อสู้คดีแล้วก็ค้านก็ต้องดูแล้วแต่กรณีไปแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของศาลนะครับแล้วศาลเขามีดุลพินิจในการที่จะอนุญาตให้แก้หรือไม่ให้แก้คำฟ้องคำให้การยังไงนะครับศาลก็มีดุลพินิจในการพิจารณาหลายอย่างนะครับก็คือ1หลักๆเลยคือดูสาเหตุที่ขอแก้นะครับทำไมถึงต้องแก้จากเนื้อหานี้ไปอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับข้อที่2ก็คือดูเนื้อหาที่ขอแก้แก้มากแก้น้อยแก้เยอะหรือเปล่านะครับถ้าแก้นิดเดียวก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าแก้แบบเปลี่ยนแทบจะคำฟ้องคำให้การทั้งฉบับเลยอันนี้ก็ศาลก็ต้องใช้ดุลพินิจเยอะนิดหนึ่งนะครับข้อที่3คือดูว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพอแก้ไปแล้วเขาเสียเปรียบไปแล้วหรือเปล่าแล้วเขาคัดค้านหรือเปล่าต่อมาก็คือดูระยะเวลาที่ขอแก้ถ้ายื่นฟ้องปุ๊บยื่นคำให้การปุ๊บอีก2วันขอแก้เลยแบบเนี้ยโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะเสียเปรียบเนี่ยมันก็น้อยนะครับเพราะฝ่ายตรงข้ามก็มีเวลาเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงแก้ไขเยอะนะครับแต่ถ้ามายื่นใกล้ๆวันจะสืบพยานแบบเนี้ยฝ่ายตรงข้ามเองเขาอาจจะมีเตรียมตัวเตรียมข้อต่อสู้เตรียมอะไรไว้แล้วเขาก็อาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ยื่นยิ่งยื่นเร็วก็ยิ่งดีนะครับข้อที่5ก็คือต้องดูว่าเป็นการขอแก้ในเรื่องที่ต้องห้ามแก้หรือเปล่าเรื่องอะไรต้องห้ามแก้ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับอันนี้คือหลักคร่าวๆในการใช้ดุลพินิจของศาลในการอนุญาตให้แก้หรือไม่แก้คำฟ้องหรือคำให้การนะครับการบรรยายคำร้องขอ แก้ไขคำฟ้องคำให้การทำยังไงนะครับข้อแรกก็บรรยายปกติเลยว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการชั้นไหนยังไงเช่นคดีนี้อยู่ระหว่างการนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่เท่านี้เท่านี้คดีนี้มีกำหนดชี้สองสถานวันที่เท่านี้เท่านี้นะครับข้อที่2เนี่ยเราบรรยายให้ชัดเจนเลยว่าทำไมคำฟ้องเราจึงมีข้อผิดพลาดเนื่องจากตามคำฟ้องของโจทก์เนี่ยนะครับมีการพิมพ์ผิดเนื่องจากความบกพร่องของเสมียนทนายความเนื่องจากคำให้การของจำเลยเนี่ยมีบางเรื่องที่ยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพราะได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดมาบรรยายสาเหตุก่อนว่าทำไมต้องแก้ ข้อที่3นะครับก็คือบรรยายว่าจะแก้ส่วนไหนนะครับก็บรรยายไปเลยว่าส่วนไหนที่เราจะต้องการแก้เนื่องจากตามคำฟ้องหน้าที่2บรรทัดที่5ของโจทก์เนี่ยมีการพิมพ์ตกหล่นคลาดเคลื่อนจากคำว่านายกความจริงแล้วต้องเป็นนายขอตามคำให้การของจำเลยเนี่ยนะครับหน้าที่2บรรทัดที่3เนี่ยมีการระบุสถานที่เกิดเหตุผิดพลาดความจริงต้องเป็นสถานที่นี้นะครับก็บรรยายให้ชัดเจนว่าจะแก้ตัวอักษรไหนยังไงนะครับข้อที่4นะครับก็บรรยายว่าการขอแก้ไขเนี่ยมันมีเหตุสมควรยังไงในการแก้ไขไม่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียเปรียบเป็นการแก้ไขเล็กน้อยก็เป็นการบรรยายสร้อยเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่าง คำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การขึ้นให้ดูเพื่อใช้เป็นตัวอย่างเอาลองไปปรับใช้กันดูนะครับทีนี้มีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือการทำคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การเนี่ยถ้ามันแก้เยอะ แก้รายละเอียดในคำฟ้องหลายหน้าหลายฉบับแก้เนื้อหาเยอะทำคำฟ้องคำให้การฉบับใหม่เผื่อเข้าไปด้วยเลยนะครับเพราะว่าธรรมดาแล้วถ้าเกิดเราขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องเนี่ยแล้วศาลอนุญาตนะครับถ้าเป็นการแก้ไขเล็กๆน้อยๆเนี่ยศาลก็จะขีดฆ่าในคำฟ้องฉบับเดิมของเราเช่นถ้อยคำที่ผิดสถานที่ที่ผิดเนื้อหาอะไรที่ผิดศาลก็จะขีดฆ่าแล้วก็ตกเติมเอาถ้อยคำที่ถูกต้องที่ขออนุญาตแก้ไขแต่คุณลองคิดดูสมมุติคุณแก้หลายจุดแก้รายละเอียดเยอะไปหมดเลยศาลจะขีดฆ่ายังไงไหวยิ่งอ่านยิ่งงงใช่ไหมครับเราก็ควรจะทำคำฟ้องคำให้การฉบับใหม่เนี่ยไปเลยนะครับศาลก็จะสั่งว่าโอเคให้ถือเอาตามคำฟ้องคำให้การฉบับใหม่เนี่ยเป็นคำคู่ความของเดิมก็เป็นอันยกเลิกไปอันนี้ไม่มีระบุในตัวบทกฎหมายแต่เป็นทางปฏิบัติที่ทนายความที่มีประสบการณ์ก็จะรู้กันดีนะครับผลของการที่ศาลอนุญาตแล้วนะครับเมื่อศาลอนุญาตแล้วศาลก็จะขีดฆ่าข้อมูลอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตรงไหนที่ผิดตกเติมเข้าไปถ้าเป็นการแก้ไขเยอะก็จะใช้คำฟ้องคำให้การฉบับใหม่ซึ่งการที่ศาลอนุญาตให้คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาที่คู่ความเนี่ยอุทธรณ์ไม่ได้นะครับหากไม่พอใจเห็นว่าเราเสียเปรียบต้องทำยังไงคุณจะต้องโต้แย้งคำสั่งระหว่างพิจารณาเพื่อใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ฎีกาต่อไปซึ่งโชคดีผมทำคลิปเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับการโต้แย้งคำสั่งระหว่างพิจารณานะครับเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้ปรากฏศาลไม่อนุญาตให้แก้ทำยังไงทำใจไม่ใช่นะครับเราเป็นทนายเราก็ต้องแก้ไขปัญหาสิครับ คำสั่งที่ไม่อนุญาตให้แก้ไขคำฟ้อง ไม่อนุญาตให้แก้ไขคำให้การเนี่ยถือว่าเป็นคำสั่งไม่รับคำคู่ความที่ไม่ทำให้คดีเสร็จไปทั้งเรื่องนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 228 อนุมาตรา 3 อุทธรณ์ฎีกาได้ทันทีนะครับอันนี้ต่างกันนะคำสั่งที่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การเนี่ย เป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาที่อุทธรณ์ฎีกาไม่ได้นะครับพอมันรับเข้าไปแล้วมันก็เข้าสู่สำนวนแต่เวลาศาลไม่รับเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคำสั่งไม่รับคำคู่ความซึ่งเข้าข้อยกเว้นเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาที่สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากว่าเรายื่นขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การไปแล้วศาลไม่อนุญาตแล้วเราเห็นว่าเราทำให้เราเสียเปรียบเพราะว่าคำให้การเดิมเรารู้อยู่แล้วเราแพ้แน่เลยถ้าให้การแบบนี้เราขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การแบบใหม่ไปเพื่อให้ตรงประเด็นศาลไม่อนุญาตเราจะทำยังไงเราจะรอให้เราแพ้คดีก่อนเหรอไม่ได้เราก็ต้องอุทธรณ์คำสั่งที่ไม่อนุญาตให้แก้ไขเพิ่มเติมคำให้การอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องรู้ไว้นะครับสรุปง่ายๆนะครับ การแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การนะครับที่ได้ยื่นต่อศาลไปแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะขอแก้ไขเพิ่มเติมได้เมื่อรู้ว่ามีข้อผิดพลาดมีข้อควรจะต้องแก้ไขเนี่ยก็ควรจะต้องยื่นคำร้องให้เร็วที่สุดนะครับพร้อมกับบรรยายคำร้องให้มีเนื้อหาถูกต้องสาระสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดหากเป็นการแก้ไขในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้แก้ไขเยอะอะไรมากมีเหตุสมควรหรืออันจำเป็นเนี่ยศาลก็มักจะอนุญาตให้แก้อยู่แล้วนะครับเห็นความผิดพลาดก็อย่าปล่อยผ่านแก้ไขเพิ่มเติมอะไรให้ถูกต้องเรียบร้อยก็วันนี้ผมก็จะมาบรรยายไม่ได้เน้นฎีกาไม่ได้เน้นจะไปทำข้อสอบนะครับเน้นทำความเข้าใจเอาไปทำงานจริงในทางปฏิบัติก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆน้องๆแล้วก็ผู้สนใจทุกคนนะครับหากถูกใจช่อง srisunglaw กับผมทนายเพชรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe ช่อง srisunglaw ผู้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ